เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้รู้สึกอึดอัดไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวมีเรื่องอึดอัดใจไม่สบายใจนะคะ ห่วงหน้าพะวงหลัง มีเรื่องให้คิดหนักคิดมากนะคะ ช่วงนี้หมุนเงินนะคะ หมุนเงินนะคะ การเงินคล่องมือนะคะ หลายๆคนมีเรื่องกังวลใจคิดหนักคิดมากเรื่องแม่นะคะ เรื่องสุขภาพของคุณแม่ นะคะ ช่วงนี้ระวังสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะไม่สบาย หลายคนนะคะในช่วงนี้นะคะ มีเรื่องให้คิดหนักคิดมากนะคะ ระวังสายตาคอบ่าไหล่นะคะ ของตัวเองนะคะ นอนไม่ค่อยหลับมีเรื่องกังวลนะคะ นอนไม่ค่อยหลับคิดมากคิดเยอะฝันร้าย นะคะ ในช่วงนี้สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คืออายุของคุณแม่ของคุณแล้วก็เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์สองตัวหลังให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดงนะคะ สีแดง สีขาว สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ สอง เจ็ด สาม นะคะ สอง เจ็ด สาม นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ